จะมีที่ใดในกรุงเทพมหานครที่ช่วงแห่งความสุขเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถึงเดินเล่น ช็อป ชิม และชมบรรยากาศสบายๆ ผสานความร่มรื่นของธรรมชาติอย่างลงตัว The Promenade ไลฟ์สไตล์มอลล์แห่งความสุขของคนเมืองย่านรามอินทรา ที่คัดสรรทุกรายละเอียดอย่างพิถีพิถัน พร้อมสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้สัมผัส บนเนื้อที่กว่า สิบแปด ไร่ The Promenade ประกอบไปด้วยอาคารสองชั้น ตกแต่งอย่างสวยงามคลาสสิก ท่ามกลางสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปแบบ Old Town Main Street เกิดเป็นมอลล์ในบรรยากาศดื่มด่ำแบบ Romantic Casual Style พร้อมสวนสวยขนาดใหญ่ใจกลางมอลล์ เชื่อมต่ออาคารแบบผสมผสานระหว่าง indoor และ outdoor เพื่อความเพลิดเพลินเต็มอารมณ์ของการช้อปปิ้ง สามารถรองรับลูกค้าโดยที่จอดรถยนต์มากถึง หนึ่งพัน คัน นอกจากนี้ The Promenade ยังส่งต่อผู้ใช้บริการด้วยสะพานเชื่อมต่อจากแฟชั่นไอแลนด์ทอดผ่านสู่มอลล์ The Promenade เพียงย่างก้าว เพื่อเพิ่มอัตราการหมุนเวียนกลุ่มลูกค้า และขยายโอกาสทางธุรกิจสู่ผู้ค้าเช่นคุณ The Promenade สร้างประสบการณ์ใหม่แห่งไลฟ์สไตล์มอลล์โดยร้านค้าที่ได้รับการคัดสรรเป็นพิเศษกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า บนพื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร ครบครันทุกความต้องการ ประกอบไปด้วยซูเปอร์มาร์เก็ตระดับพรีเมียม โซนบูติกแฟชั่น แหล่งรวมสินค้าแฟชั่นหลากดีไซน์ พร้อมเลือกอัปเดตเทรนด์ของตกแต่งดีไซน์เก๋ สร้างสรรค์ไอเดีย ภายในโซน Gift and Decor บริเวณชั้นหนึ่ง The Promenade เหนือประสบการณ์แห่งการช้อปปิ้ง The Promenade ยังได้คัดสรรอาหารจาก International Restaurant เลิศรสกว่า ห้าสิบ ร้านค้า เต็มบริเวณพื้นที่ชั้นสองของมอลล์เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขไปกับมื้ออาหารที่ถูกปาก หรือจะเลือกเติมเต็มความมั่นใจให้ตัวเอง ด้วยบริการสุดพิเศษภายในโซน Health and Beauty กว่า หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร ด้วยทำเลแห่งศักยภาพบนถนน Raminthra ที่มีแนวโน้มการเติบโตของที่พักอาศัยสูงเป็นอันดับต้นๆ ของกรุงเทพมหานคร สะท้อนถึงศักยภาพในการจับจ่ายของกลุ่มเป้าหมาย ทำให้เชื่อมั่นได้ว่า The Promenade จะได้รับการตอบรับอย่างดียิ่ง ทุกบทพิสูจน์ที่ผ่านมา มั่นใจได้ว่า เราจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง ด้วยทีมบริหารมืออาชีพ จากบริษัทสยามรีเทลดีเวล็อปเมนต์จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการศูนย์การค้ามากว่า สิบห้า ปี อาทิเช่น ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ Raminthra ไลฟ์เซ็นเตอร์สาทร และ Terminal ยี่สิบเอ็ด สุขุมวิท มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จ และสร้างสีสันความสมบูรณ์แบบของทุกไลฟ์สไตล์ ไปพร้อมกับเราที่นี่ The Promenade Let's take a walk.